คุณแม่เบนซ์พรชิตา เข็นรถเข็นตกห้าง ตาบวมช้ำแผลแตกเย็บ ตรงนี้ตกลงเป็นความผิดใครที่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกชวันนี้ผมอยู่กับน้องโอสโรจน์เช่นเคยนะครับ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจอีกครับน้องโอ
ช่วงนี้ครับพี่อานนท์มีข่าวที่น่าสนใจก็คือ กรณีคุณเบนซ์ครับดารามากความสามารถท่านหนึ่งครับออกมาโพสต์เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ของตนเองครับโดยคุณแม่ของคุณเบนซ์เนี่ยครับประสบอุบัติเหตุล้อรถเข็นไม่ล็อกครับ โดยไม่ล็อกเข้ากับทางเลื่อนของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งครับจึงทำให้รถเข็นครับ ลากตัวคุณแม่ของคุณเบนซ์กระแทกเข้ากับเคาน์เตอร์ร้านค้าอย่างจังครับทำให้คุณแม่ของคุณเบนซ์เนี่ยครับได้รับบาดเจ็บหนักที่บริเวณใบหน้าครับและมีแผลเย็บบริเวณระหว่างคิ้ว คุณเบนซ์ทนไม่ไหวครับจึงได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวแบบนี้ครับพี่อานนท์มีข้อกฎหมายอะไรบ้างที่จะช่วยเหลือคุณเบนซ์ได้บ้างและเหตุการณ์นี้นะครับพี่อานนท์ไม่ได้เกิดเป็นแค่ไม่ได้เกิดครั้งแรกครับ เอาใหม่ไหมพี่
อืม ตรงนี้นะครับน่าเห็นใจนะปกติเวลาเราไปซื้อของที่ห้างเสร็จแล้วทุกคนนะฮะจะต้องมีการเอาของใส่รถเข็นแล้วเข็นมาที่บันไดกรณีห้างอ่ามีสองชั้นบันไดมันก็ต้องชันลงเป็นเรื่องธรรมดา การที่รถล้อไม่ล็อกนะฮะคือคือเข้าใจอยู่ว่าไอ้รถเข็นนะฮะเวลามาตรงบันไดเลื่อนมันจะเป็นซี่ซี่ซี่นะซึ่งล้อเนี่ยเขาจะมีคมแล้วด้านข้างจะมีเบรกมันจะต้องตกไปในล็อกนะฮะแล้วมันจะทำให้รถนี่ล็อกและหยุดอยู่กับที่ แต่บางกรณีคือไม่ตรงล็อกนะฮะอาจจะล้อไปขบไปเกยทั้งสี่ล้อมันมันไม่ตรงทั้งสี่ล้อนะฮะเข้าใจไหมคือมันอ่าล้อหน้าอาจจะไม่ตรงล้อหลังอาจจะไม่ตรง บังเอิญว่าเมื่อลงมาทางชันมันเป็นเหตุให้รถเนี่ยลากคนเนี่ยถลายพุ่งไปเลยนะฮะบันไดถ้ามันชันนี่ก็โอ้โห พุ่งลงด้วยความเร็วเลย ถ้ามองตรงนี้นะฮะถามว่าเฮ้ยความผิดใครนะความผิดของตัวเองไหมเข็นของซุ่มซ่ามไม่ดูล้อไม่ตรงก็เราเป็นลูกค้าน่ะเป็นคนแก่บอกเฮ้ยมันจะต้องมีระบบ safety หน่อยใจบอกเฮ้ยคุณซุ่มซ่ามเองไม่ต้องรับผิดชอบห้างปฏิเสธความรับผิดมันได้เหรอตรงนี้นะฮะถ้ามาจับกันด้วยข้อกฎหมายนะครับ การที่ห้างนะฮะคือเป็นผู้ให้บริการ เป็นเจ้าของสถานที่ในการที่ลูกค้ามาใช้บริการคุณจะต้องมีการดูแลให้บริการรวมทั้งระมัดระวังความปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นแก่บุคคลซึ่งมาใช้บริการอยู่ในห้างนะฮะซึ่งกรณีเป็นรถเข็นก็เหมือนกันถ้ากรณีว่าเราเข็นไปแล้วไปลงบันไดไม่มีพนักงานคอยควบคุมล้อให้ตรงกับร่องไม่มีป้ายบอกไม่มีพนักงานคอยรับนะฮะตรงนี้ เสี่ยงที่ห้างจะถือว่าเป็นผู้กระทำโดยประมาทและเป็นเหตุให้ลูกค้าได้รับอันตรายเพราะคุณรู้หรือควรรู้แต่คุณไม่ใช้ความระมัดระมัดระวังไม่จัดพนักงานไปคอยรับรถเพื่อลงไม่คอยจัดพนักงานไปคอยดูแลบริการในจุดนี้นะลูกค้าเขาไม่ได้เก่งทุกคน อายุเขาบางคนก็เป็นระดับ พ่อแม่ระดับผู้สูงอายุนะฮะตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะที่จะต้องรับผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและมาแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ ผู้ใดกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายทรัพย์สินเกียรติยศเสรีภาพชื่อเสียงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้นั้น นั่นก็คือห้างนะฮะเมื่อคุณไม่มีป้ายไม่มีพนักงานและคุณอาจคาดหมายได้ว่าลูกค้าผู้ใช้บริการอาจจะประสบอุบัติเหตุได้แต่คุณไม่ระมัดระวังคุณรับผิดแน่นอนตรงนี้ถามว่ารับผิดอะไรบ้าง รับผิดในค่ารักษาพยาบาลในอนาคตนะค่าเย็บค่ารถค่าลาไปหาหมอนอกจากนั้นก็มีค่ารักษาพยาบาลในอนาคต นะต้องไปทำกายภาพบำบัดต้องไปผ่าตัดไปเสริมความงามไหมอ่าตาบวมช้ำแผลเป็นเนี่ยคุณต้องไปทำบิวตี้ทำไอ้อะไรให้ดูดีขึ้นไหมตรงนี้เป็นค่าเสียหายทั้งหมดนอกจากนั้นจะมีค่าขาดประโยชน์จากการที่บาดเจ็บไม่สามารถไปทำธุระได้ไปร่วมประชุมได้หรือไป บริหารกิจการได้ต้องปิดร้านอย่างเงี้ยต้องรับผิดชอบทั้งหมด ในเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นนะฮะมันเคยเกิดขึ้นที่ห้างบิ๊กซีลำปางนะฮะสมัยปี สองห้าห้าศูนย์ กรณีของคุณจุลาสุดบรรทัดนะฮะบิ๊กซีสาขาลำปางมีการเปิดฝาท่อระบายน้ำไว้ บังเอิญว่าคุณจุลาเนี่ยเดินไปแล้วไปตกล่องนะฮะตกล่องศาลมองว่าการที่ห้างไม่ทำฝาปิดไม่ทำป้ายเตือนไม่มีแสงไฟคอยส่องสว่างให้ถือได้ว่าห้างซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่นะฮะซึ่งคาดการได้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแต่ลูกค้าผู้ให้บริการนะเกิดอุบัติเหตุกับลูกค้าแต่คุณไม่ใช้ความระมัดระวังเพียงพอหรือไม่จัด อุปกรณ์ในการป้องกันไว้ห้างต้องรับผิด ในเคสนั้นนะฮะชดใช้ให้คุณจุลาห้าแสนกว่า เป็นค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลและก็ค่ารักษาพยาบาลในอนาคต สี่แสน และก็ดอกเบี้ยในระหว่างการสู้คดีอีก แปดหมื่น กว่าเคสนั้นเต็มเต็มห้าแสนต้องชดใช้นะฮะซึ่งในเคสของคุณแม่เบนก็เหมือนกันการที่เขาไม่ระวังดูแลให้บริการลูกค้าปฏิเสธไม่ได้ครับต้องรับผิดเข้าใจนะครับน้องโอ
เข้าใจครับพี่อานนท์
โอเคถ้ายังไงมีเคสสาระความรู้ดีๆผมและน้องทนายโอจะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ